รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ Elephant Kingdom Surin นะคะ มาพบกับอ้อมและ
ล่าครับผม
วันนี้เราอยู่ที่สถานพยาบาลช้าง ครั้งที่แล้วที่เรามายังไม่ได้ป้ายเลย
วันนี้ป้ายมาใหม่เรามาเจิมป้ายใหม่กันนะครับ
เรามาเจิมป้ายใหม่ แล้วก็วันนี้เหมือนคุณหมอจะมีภารกิจรักษาช้าง
วันนี้ ใช่ วันนี้ได้ยินข่าวว่ามีช้างนะครับ เข้ารับการรักษาที่สถานพยาบาลหนึ่งเชือก
ค่ะ
นะครับ
เป็นเพศผู้
เป็นเพศผู้ที่ไม่มีงา
จะเรียกว่าช้างสีดอเดี๋ยวเราไปดูลักษณะของช้าง
อ่า
แล้วก็ไปดูติดตามการรักษาของคุณหมอกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
โอเคครับผม ตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ
ตกมันล่าสุดอะไรพี่ไว้
ตกมาล่าสุดมกราคมพาพฤศจิกา เดือนพฤศจิกา ตุลาพฤศจิกา
หกหกสาม
ยังไม่ยังไม่ได้ถ่ายพยานเลย
<laughs>
เขาคุกคักคักห้องกัน เอ๊ะถ่ายแล้วถ่ายตั้งแต่
ถ่ายแล้ว
ถ่ายตั้งแต่อะไรวะที่เขาแจก
อืม เอานิ่ง
ตอนนี้นะครับ คุณหมอก็กำลังประเมินนะครับ สถานการณ์ของอาการบาดเจ็บของช้างนะครับ ว่า เอ่อมีแผลตรงไหน แล้วก็มีการถ่ายภาพนะครับ เพื่อเก็บบันทึกนะครับ เอ่อ ก่อนการรักษานะครับว่า
ใต้ใต้งวงที่มี มีหลายแผลนะแผลที่เขาลึกนะตรงนี้ตรงนี้ครับ
บาดแผลเป็นยังไงนะครับมีการอักเสบ มีการบวมของตรงไหนนะครับ
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ
มีตรงตรงนี้นะ
จาก
ตรง
ท่าน
ตรง
นี้
เอ่อภาพที่
นี้
ตรงกลางครับตรง
ท่านเห็นนะ
อัน
กลางเลย
ครับตอนนี้คือ
นี้ถลอกใช่ไหม
ครับผมตรงกลางที่เขาลึก
เราจะเห็นว่า
อันนี้บวมนะ
เอ่อที่ควานให้ข้อมูลนะครับ
อันนี้บวมตรงกลางไหนกลางนี้
ตรงกลางนี่ครับครับแผลครับ ครับผม
ก็คือว่ามันมันบวมตรงขนาย
ถูกไหม แล้วก็อันนู้นฉีกเนาะ
ฉีกฉีกลึกเหมือนกันนะ
นะครับหรือว่าตรงที่
อันนี้ฉีกฝั่งนี้ถูกไหม
ครับผมฉีกฉีกฝั่งไปฝั่งนี้ครับ
ที่ที่เราถ้าทั่วไปเราจะเรียกสนับงานะครับ
แล้วใต้ปากอ่ะ
ใต้ปากก็มีมีเพียงเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย
ตรงโคนงา
ใต้ปากก็จะ
เลือนซึมๆเนาะ
ครับเลือดซึมๆครับใต้ปากใต้เพดาน เป็นซึมๆ เพราะว่า
เอ้ย
ก็เป็นเลือดซึมๆนะครับเป็นเหมือนรอยถู เป็นเพดานข้างบน
อ่าโอเค อ่ะ
เตรียมเหมือนเดิมเหรอคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวต้องให้พี่ไหวล้าง
เจาะเลือดไหมคะ
เดี๋ยว ดูไม่เจ็บอะไรไม่เป็นไร สลิงห้าสิบควายเราอันนี้
สอง พอไหมคะ
พอครับ อ่ะ อันนี้ถืออันนี้ไปเดี๋ยวพี่เข็น เดี๋ยวมันกระชอก อ่ะพี่บอย อ่ะล้างครับฉีดทุกรู
ทุกรูเลยครับ
ทุกรูครับ อ่ะล้างไปเลย อ่ะมา
ผู้นำคือหาย
บอ ถ้ามันไหลมันไหลออกจากงวงแล้ว
พอไปไหนคือเห็นน้ำออก
ฉีดไปเลยฉีดไปเลยเดี๋ยวได้ขัด
เอาเอากี่กี่ขีดเนี่ย
นี่เดี๋ยวฉีด
เป็นสาร
ฉีดจนสะอาด
เดี๋ยวให้ขัดอ่ะรูต่อไป
ดูต่อไปใช่ไหม
โอเค โอเค
สุดยอดนะครับผม ตอนแรกว่าจะเรียนเป็นหมอนี่แหละ
อันนี้ได้ไหมพี่
คะแนนไม่ถึง
น่ะเหมือนกัน
ครับ หนึ่ง
อ่า
ครับผม
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งครับผมโอเค
โอเคครับผมเรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เสร็จแล้ว
ครับตอนนี้นะครับเราก็ถือว่าได้มาดูช้างที่เข้ามารับการรักษาที่สถานพยาบาล
ครับผม
ช้างเชือกนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่ควาน
อ่าช้างชื่อนี้ชื่อพายสีดอเงินเอาชื่อสีดอเงินครับ
อ่าสี สีดอเงินตามตามทะเบียนตามบัตรประชาชน
สีดอเงิน ตามทะเบียนเลย ตามเอ่อพิมพ์ตั๋วรูปพรรณ
อ่า อ่าชื่อว่า
แล้วเจ้าของช้างก็คือ
ครับผม นายสดใสฟิล์มเนาครับผมเองครับบอยครับผมพ่อบอยครับ
อ๋อ พี่บอยนะครับพี่บอยเป็นพี่เป็นควานช้างพายเอ่อเป็นควานช้างสีดอเงินนะครับหรือว่าพี่
ครับผม ครับผม สีดอเงินครับผมใช่แล้ว
สดใสสีลำเนานะครับ
ครับผม
ก็ช้างเนี่ยเป็นอาการมีอาการยังไงมีแบบไหนถึงได้เข้ามาที่สถานพยาบาลครับ
อ่าก็ช้างก็เอ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับหมายถึงเอ่อช้างหลุด ไปทำร้ายกันนะครับผม
อ๋อ ก็คือเกิดอุบัติเหตุก็คือมีมีช้างตัวอื่นหลุดมาแล้วก็เมื่อหลุดมาช้างก็เกิดการป้องกันตัว
หลุดไปหลุดมา ป้องกันตัวแล้วครับแล้ว
ตัวเองก็เลยมีการทำลายหรือปะทะกัน
ตัวเอง ปะทะกันครับ
เนาะมีการปะทะกันของช้างสองเชือก
ใช่แล้วครับ
นะก็ก็ สีดอเงินก็เลยได้รับบาดเจ็บ
ได้รับบาดเจ็บครับผม
ก็เลยมาให้คุณหมอตรวจอาการนะครับมาดูว่า
มาตัวอาการครับ
รับบาดเจ็บตรงไหนมีแผลอะไรยังไงเพื่อที่จะทำการรักษา
ทำการรักษาใช่แล้วครับ
นะครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของคุณหมอ
ครับ
นายสัตวแพทย์
ที่หล่อที่สุดใน สามพัน ไร่
ครับ
นายสัตวแพทย์
ณัฐพล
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 บางแก้วนะครับ
บางแก้วหรือ
ครับ
หรือว่าเรียกเราจะรู้กันในนามว่า
ครับ
คุณหมอณัฐ
หมอนัท คุณหมอนัทนะครับ
หมอนัทคุณหมอนัทครับผม
ค่ะ
ครับ
คุณหมอครับในส่วนของตัวช้างเนี่ย
ครับ
จากการประเมินอาการนะครับที่ที่ที่คุณหมอประเมินอาการด้านการเจ็บป่วยหรือว่าการเข้ารับการรักษาเนี่ย ถือว่ามีอาการแบบไหนเป็นยังไงต้องรักษาในแนวไหนยังไง
อ่า ครับก็ต้องตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นพอได้ซักประวัติแล้วก็คือช้างมีการทำร้ายกันนะครับแล้วก็
ครับผม
ครับผม
มีเกิดบาดแผลนะครับ
เป็นบาดแผล
แล้วก็มีการเจ็บปวด
ครับ
นะครับก็เลยแนะนำให้เอาทำการเข้าสถานพยาบาลเพื่อ
อ๋อ
การตรวจวินิจฉัยได้ ได้
ละเอียดมากขึ้นอ๋อครับ
ละเอียดขึ้นนะครับเพราะถ้าถ้าบางทีช้างมีแผลด้วยด้วยช้างตัวผู้ด้วยเนี่ย
ครับผม
ครับ
ถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติงานได้ก็ให้เอาเข้าโรงพยาบาลนะครับ
ครับผม อ๋อ
จากที่ประเมินดูตั้งแต่ช้าง เดินเข้ามาตอนนี้ช้างก็มีความตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมดี
ครับผมครับ ครับ
นะครับเดินดีไม่มีการเจ็บปวดในส่วนของกล้ามเนื้อ
ครับ
ครับผม
นะครับเคลื่อนไหวร่างกายดีนะครับ
ครับ
แต่พอมาเทียบโรงเรียบร้อยเนี่ยหมอตรวจเนี่ยก็พบว่าบริเวณเนี่ยช่วงงวง
ช่วง
ช่วงงวงกับช่วงอ่าช่วงงาช่วงสนับ
สนับงาหรือ
สนับสนับงา
สนับงาแล้วก็
หรือหรือหรือถ้าท่านผู้ฟัง ไม่เข้าใจคำว่าสนับงาก็คือโคนงาตรงที่ระหว่างเนื้อกับงาติดกันเนี่ยนะครับโคนงาเนี่ย
อ่าโคนงา อ่า ครับก็จะมีแผลแผลเป็นแผลแผลแทงครับแผลทะลุนะครับอาจจะเกิดจากการสู้กันแล้วก็
อืม
อ่าอาจจะเป็นช้างงาแทงเข้าไปในเนื้อเยื่อนะครับเป็นหลายจุดแล้วก็มีการบวมอักเสบนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้หมอถ้าจะทำการรักษาโดยการล้างแผลนะครับล้างแผลแล้วก็ให้ยาลดอักเสบ
ครับผม ครับผม
อักเสบลดปวดนะครับแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับผม
ก็
เออใน
แล้วก็แผนก็คือแนะนำให้เข้ามาล้างแผลทุกวันก่อนช่วงนี้เพื่อประเมินอาการนะครับเพราะเพราะตำแหน่งที่เขาที่เขาเจ็บปวดเนี่ยก็คือตำแหน่งงวงเพราะงวงสำคัญตรงที่ว่าใช้ในการหยิบจับ
อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ปากด้วย
ครับผมอ๋อ
นะครับอืม
แสดงว่าช้างนี่ต้องยืนลงที่สถานพยาบาลตรงนี้เพื่อรับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ใช่
จนกว่าอาการจะดีขึ้น
ใช่
อ๋อนะครับ
ครับ อืม
แล้ว ประเมินได้ไหมว่าประมาณกี่วันครับ
อ่าถ้าถ้าช้างแข็งแรงไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรก็ประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนแผลก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะช่วงนี้ก็เป็น
อ๋อ
เพิ่งเริ่มต้นการอักเสบ
ครับผมครับผม
ก็จะมีการอักเสบการบวมจะเจ็บปวดเป็นเรื่องธรรมดา
ครับผม ครับผม
นะครับแต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับก็คือต้องไม่ให้เขาปวด
ครับ อือฮึ
อ่าเพราะหนึ่งก็คือถ้าเขาปวดเนี่ยเขาจะกินไม่ได้อะไรไม่ได้ร่างกายก็จะทรุดโทรม
ครับ ครับ
นะครับเชื้อก็จะติดได้ง่าย
ครับผม
อ่า
เหมือนเมื่อกี้ที่เห็นนี่คือได้ให้ควานช้างเป็นคนเข้าไปทำล้างแผลเอง
ใช่ใช่เพราะเพราะบางตัวเนี่ยบางตัวเนี่ยก็คือหมอเข้าทำไม่ได้เลยถึงถึงถึงหมอจะถึงหมอจะอยู่ใกล้ๆช้างนะครับแต่พอหมอเข้าไปทำปุ๊บบางตัวเนี่ยอาจจะเกิดการทำร้ายหมอ
ครับ ครับ
ได้ก็ อาศัยควานช้างเป็นคนเข้าไปทำหมอเข้าควบคุม
อ๋อ ก็คืออาศัยความเคยชินความคุ้นเคยที่ควานช้างกับช้างอยู่ด้วยกันก็จะสะดวกมากกว่าที่คนแปลกหน้าหรือว่าคุณหมอเนี่ยเข้าไปรับการรักทำการรักษากับตัวช้าง
อ่า อ่า ใช่ ใช่ ครับแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ห่างถึงกับว่าปล่อยให้เขาทำเองเราก็ต้องดูแผลประเมินแผลด้วย
อืม ก็คืออยู่อยู่อยู่ในภายใต้คำแนะนำหรือคำเอ่อ
ใช่
การควบคุมของคุณหมอ
การควบคุมของคุณหมอนะครับของนายสัตวแพทย์ที่ให้พี่ควานปฏิบัติว่าต้องใส่ยาอะไรล้างแผลยังไงนะครับแนะแนวการทำแผลการปฏิบัติ
ใช่ อ่า ครับ อืม
นะครับ แล้ว
อืม ขอกินขอกิน
สภาพสภาพนี่คือขอขอร้องขออาหารนะครับ
อ่า
ร้องขออาหาร ถ้าถ้าท่านมองมองจากตรงนี้นะครับตรงสนับงาที่มีขนายหรือว่างาเล็กๆออกมานะครับ อาจจะเห็นเห็น
อ่า
รอยบวมนะครับลักษณะการบวมนะครับ
อ่า
ลักษณะการบวมของแผลนะครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีผู้ใดสนใจอยากเข้ามาร่วมสมทบทุนโครงการอุปถัมภ์
ครับผม สถานพยาบาลช้าง
สถานพยาบาลช้าง
ครับ
นะครับ
ของโครงการพัฒนาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับผม
ครับ
ก็สามารถติดต่อเข้ามา สมทบทุนได้ในช่องทางไหนนะคะซึ่งในในทางเพจของเราเนี่ยก็มีการ ประชาสัมพันธ์ไว้แล้วว่าสามารถ
ครับผมใช่
สมทบทุนได้ทางไหนบ้าง
ใช่ครับ
นะคะก็เพื่อมาสมทบทุนทั้งอุปกรณ์ต่างๆในการดูแลรักษาช้างแล้ว
ครับ
ครับ
ก็อุปพวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
ครับ
อ่าครับอุปกรณ์เวชภัณฑ์ได้
ไม่ ไม่ว่าจะเป็นอาหารของช้างที่ช้างนะครับไม่ว่าเป็นช้างเป็นคนนะครับถ้าเข้าสถานพยาบาลเข้ารับการรักษาก็ต้องมีอาหารเพื่อยังชีพเพื่อบำรุงร่างกายให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับถ้าช้างมาอยู่สถานพยาบาลเนี่ย
อ่า
ก็ต้องมีแหละค่าอาหารนะครับค่ายาเวชภัณฑ์
ค่ะ ยา
ครับ
นะครับค่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับที่จะเป็นอุปกรณ์ทางหัตถการของนายสัตวแพทย์นะครับตรงนี้ท่านใดที่สนใจนะครับที่
กร ครับ
มีความอนุเคราะห์นะครับอยากสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้าน งบประมาณนะครับหรือว่าอาหารช้างเราก็ยินดีรับเป็นตัวอาหารเป็นผลไม้เป็นหญ้าเป็นอ้อยถ้าท่านต้องการที่จะมอบหรืออนุเคราะห์ให้กับช้างรักษาช้างป่วยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวเราจะลง เลขบัญชีลิงก์เพจนะครับใต้ตัว
ลิงก์ คลิปนี้ใต้คลิป
คลิปนี้นะครับใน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 ตัวเพจหรือว่าท่านใดที่ สงสัยอยากดูรายละเอียดก็สามารถเข้าไปดูได้ในเพจโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
Elephant
Kingdom Surin
Kingdom นะครับที่ที่ที่ทางช่องทางที่เรานำเสนอไปผ่านสื่อตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะครับ
ครับ
บาทสองบาทของท่านจะมาช่วยชีวิตช้างได้
ใช่ครับผมบาทหนึ่งก็มีคุณค่าห้าสิบสตางค์ก็มีคุณค่านะครับท่านสามารถหนึ่งบาทอาจจะได้ผลไม้หนึ่งลูกสำหรับตัวช้างที่หวานอร่อยที่เพิ่มพละกำลังให้กับตัวช้างนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ท่านใดที่มีความประสงค์นะครับก็สามารถโอนนะครับเข้าบัญชีทางโครงการได้เลยนะครับ
อืม
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอ
ครับ
ครับผม
มากค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ควานช้างด้วย
ขอบคุณแล้วก็ พี่ขวัญช้างพี่หอยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับที่ให้ข้อมูลกับทางโครงการของเรานะครับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวถ้าท่านต้องการ ทราบอาการหรือติดตามอาการของช้างนะครับ
อ่า
สีดอเงินก็สามารถคอมเมนต์นะครับ หรือว่ากดติดตามในเพจนี้นะครับ คอมเมนต์มาได้
ก็หรือไปติดตามที่ช่องของพลายทองเพชร
ขอบพระคุณมากนะครับครับผม
ได้นะคะก็ไปติดตาม
ของของพี่ควานนี่ติดตามช่องอะไรนะ
พายทองเพชรครับผม
พายทองเพชรนะ
ก็
ครับผม
ครับ
สามารถเข้าไปติดตามดูได้นะคะ
ก็ สามารถติดตามดูได้ว่าอาการช้างเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาการให้ท่าน
ครับผม
เรื่อยๆ
ได้รับทราบเรื่อยๆนะครับ
ค่ะวันนี้เราจะ
วันนี้นะครับของเราก็ ลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ควานต้องไปดูแลช้าง แล้วก็คุณนายสัตวแพทย์คุณหมอเนี่ยก็ต้องไปดูแลช้างต่อนะครับ
หมอ
วันนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ